เช็คด่วน 5 ลักษณะของภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง คือภาวะที่กล้ามเนื้อตาทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ค่ะ ในภาวะปกติของเราเวลาเราลืมตาเนี่ยจะต้องมีการทำงานขององค์ประกอบทั้งหมด 3 ส่วน ก็คือเปลือกตา เส้นประสาท และกล้ามเนื้อตานะคะ เมื่อไรก็ตามที่เรามีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงทำให้เราลืมตาได้ไม่สุด มีลักษณะตาปรือนั่นเองค่ะ 1. มีลักษณะหนังตาตก ตาปรือ ดูไม่สดใส 2. การลืมตาได้ไม่เต็มที่ทำให้เราเห็นตาดำน้อยลงค่ะ 3. เวลาเราลืมตาไม่ขึ้นทำให้เราต้องมีการเลิกคิ้วเลิกหน้าผากทำให้มีริ้วรอยที่บริเวณหน้าผากค่อนข้างลึกค่ะ 4. มีลักษณะชั้นตาซ้อนหลาย ๆ ชั้น 5. บางคนอาจจะมาด้วยเรื่องของเบ้าตาลึกได้ค่ะ สาเหตุของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแบ่งออกเป็น 5 สาเหตุหลัก ๆ ค่ะ 1. กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ 2. เป็นจากอายุที่เยอะขึ้นทำให้ตัวกล้ามเนื้อตามีลักษณะหย่อนคล้อยนะคะ มีการหลุดออกจากบริเวณที่เกาะทำให้เราลืมตาได้น้อยลงค่ะ 3. เกิดจากพฤติกรรมของเราเองค่ะ เช่นบางคนใส่ Big Eye Contact Lens หรือ Contact Lens นานๆนะคะ ถ้าเวลาเราใส่ Contact Lens เวลาเราหลับตาลืมตาตัวกล้ามเนื้อตาจะมีการเสียดสีนะคะทำให้กล้ามเนื้อตาหลุดออกจากตำแหน่งเดิม หรือมีลักษณะบางลงได้ค่ะ 4. เกิดจากการผ่าตัดทำตาสองชั้นที่ผิดพลาดค่ะ 5. เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ เช่นโรค MG หรือ Myasthenia gravis ค่ะ การแก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง เราต้องแยกออกเป็นสาเหตุก่อนนะคะ โดยทั่วไปสาเหตุหลักๆ สามารถแก้ไขด้วยการผ่าตัดค่ะ เราก็จะมีการผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตานะคะ หรือในบางคนอาจจะต้องมีการใช้อุปกรณ์เพื่อช่วยในการเปิดตามากยิ่งขึ้นค่ะ แต่มีสาเหตุเดียวที่ไม่สามารถรักษาด้วยการผ่าตัดได้ คือโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานผิดปกติหรือโรค MG โรคนี้ต้องรักษาด้วยการทานยาเท่านั้นค่ะ การผ่าตัดกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมีขั้นตอนซับซ้อนกว่าการทำตาสองชั้นปกติค่ะ หมอแนะนำให้คนไข้ศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดนะคะ แล้วก็แนะนำให้ผ่าตัดกับจักษุแพทย์ที่มีความชำนาญด้านนี้โดยตรงค่ะ